ตนเองก็บอกกับนักร้องชายว่าพี่แล้วหนูท้องอยู่เนี่ยจะทำยังไง นักร้องชายตอบทันทีบอกว่าฟ้าจ๋าวันนี้ฟ้าไม่ใช่ความสุขของพี่แล้วนะพี่รักฟ้าน้อยลงแล้วโอ้โหเท่านั้นละฮะ
เรียกได้ว่าทำเอาวงการบันเทิงนะคะลุกเป็นไฟเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เพจดังเจ๊มอย108ได้เปิดประเด็นเรื่องราวพฤติกรรมสุดฉาวของนักร้องร่างเล็กคนหนึ่งนะคะ โดยเพจดังค่ะได้ระบุข้อความที่ว่านักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับผิดชอบพี่ยังเอาตัวเองไม่รอด จะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินได้ยังไง สุดท้ายไล่ไปทำแท้งพี่ไม่แคร์เพราะมีโลก4ใบเชิด ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนั้นนะคะทำให้มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะพร้อมหยอดคำใบ้อักษรย่อให้เดากันเป็นจำนวนมากค่ะ จากนั้นล่าสุดนะคะมีการโยงกันไปถึงนักร้องชื่อดังหลังมีการแชร์สนั่นโลกออนไลน์ว่านักร้องจากเวทีดังร่างเล็กทำสาวท้องแล้วไล่ไปทำแท้ง พอสาวตกเลือดบอกสาวให้กินน้ำเยอะๆแล้วก็บล็อกหายไปเลย อีกทั้งฝ่ายชายยังมีโลก4ใบอีกด้วยค่ะ ซึ่งสาวรายดังกล่าวนะคะนามว่าน้องฟ้านามสมมติค่ะได้เผยผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แฉหมดเปลือกว่ารู้จักนักร้องชายเวทีประกวดชื่อดังนามว่าออ่าง เจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นักร้องชายร้องเพลงอยู่ก่อนให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยเอากระดาษโน้ตมาให้เขียนว่าอยากรู้จักจากนั้นนักร้องออ่างนะคะ ก็โทรศัพท์มาจีบและบอกว่าชอบน่ารักสวย ตนก็ไม่รู้ว่านักร้องชายคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว เลยมีการพูดคุยกัน ก่อนมารู้ภายหลังนะคะว่านักร้องชายคนนี้นะคะมีแฟนอยู่แล้ว และเป็นนักร้องอยู่ด้วยอักษรย่อทอทหารค่ะ ซึ่งถึงตรงนี้นะคะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะผู้ดำเนินรายการนะคะก็เผยว่าน่าจะพูดชื่อออกมาเลย ถ้าจะพูดกันขนาดนี้แล้ว ซึ่งฝ่ายหญิงนะคะก็มีการสอบถามนักร้องชายว่าเกิดอะไรขึ้น นักร้องชายนะคะก็บอกว่าอยากหาคนคุยให้สบายใจ คุยกับตนเองแล้วสบายใจ ตนเลยบอกว่าหนูไม่อยากเป็นมือที่2ที่3ของใคร พยายามตีตัวออกห่างแต่นักร้องชายก็ตามง้องอนค่ะ จนเจอข่าวเลิกลากับนักร้องหญิงทอทหารสุดท้ายนักร้องออ่างค่ะก็กลับมาคุยกับตนอีกครั้งทำให้เชื่อใจโดยพาไปเจอพ่อแม่ที่บ้านต่างจังหวัด ไปกองถ่ายก็บอกทุกคนว่าตนคือคนที่คุยเป็นคนที่รัก และพาไปหาพ่อแม่เพราะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่ารักจริง ต่อมานะคะตนเองก็พบว่าพอนักร้องชายนะคะเลิกกับทอทหารก็ไปคบหากับนักร้องมอม้าพอถามว่าคือใคร นักร้องชายตอบว่าไม่มีอะไรเป็นคอนเทนต์อย่าไปคิดมาก ไม่มีอะไรเลย นี่แหละวงการบันเทิง สื่อรักเลยทำข่าวให้ ตนเองก็เลยถามว่าตกลงเมื่อไหร่จะชัดเจน นักร้องบอกที่คบกันตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว ตนเห็นฝ่ายชายจริงใจ จึงยอมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งค่ะหลังจากนั้นนะคะตนก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งระหว่างตั้งท้องเนี่ยนักร้องชายไม่จบไปคบหาไฮโซมอม้าก็ถามว่าตนท้องอยู่จะทำยังไง ฝ่ายชายบอกว่าตนไม่ใช่ความสุขของเขาอีกแล้ว เกลี้ยกล่อมให้ไปทำแท้ง ยุติการตั้งครรภ์เพื่ออนาคตทำให้ตนเนี่ยยอมไปเอาเด็กออก นักร้องชายก็เป็นคนพาไปทำแท้ง และนั่งรออยู่ในรถ 3 วันผ่านไป ฝ่ายชายหายกีบแต่ตนเองเนี่ยตกเลือดวันละ 3-4 ครั้งส่งข้อความโทรหาฝ่ายชายติดต่อไม่ได้ นอกจากส่งข้อความมาว่ากินน้ำเยอะๆดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็หายไปเลยค่ะ โดยฟ้านะคะก็ได้เปิดใจว่าเราคุยกันแล้วว่าถ้าพลาดขึ้นมาพี่โอเคใช่ไหม เขาบอกโอเค แต่พอเกิดเรื่องก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ รักหนูน้อยลง เอานู่นเอานี่มาเป็นข้ออ้าง หนูตกเลือดวันหนึ่งเนี่ย3 รอบติด แต่เขาไม่ได้มาดูแล และเห็นข่าวผ่านๆว่าเขาคุยกับคนนี้ 4 เดือน แต่หนูตั้งครรภ์ได้ 2 เดือน พอถามว่าคนนี้คือใครเขาบอกเป็นคอนเทนต์ แล้วถ้าพี่จะร้ายกับหนูก่อน รอบนี้หนูขอใจร้ายกับพี่บ้างแล้วกันนอกจากนี้นะคะฟ้าค่ะยังเผยอีกว่าเหมือนถูกผู้ชายเนี่ยหลอกให้ฆ่าลูกตัวเองแล้วสุดท้ายก็ทิ้งตนค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าเป็นใครเดาถูกกันไหมลองเข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ